สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ริม แม่น้ำโขงบ้านนาทาม ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระดับของแม่น้ำโขงว่า มีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแค่ไหนนะครับ ดูจาก ระดับน้ำตรงนี้นะครับ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย สำหรับ ตรงกลางที่เป็นดอนตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น ดอนปลาแดก ซึ่งเป็นพื้นที่ของสปป.ลาวนะครับ ตามสนธิสัญญา อะไรก็ไม่รู้ครับที่ ทำไว้กับประเทศฝรั่งเศสนะฮะ <coughs> อันนี้คือระดับน้ำ โดยภาพรวมวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ โอ้ แม่น้ำโขงขึ้นครับ ยังขึ้นอยู่ครับ แต่ก็ขึ้นบ่ ขึ้นบ่หลายปานใดมั้งครับ กระแสของน้ำก็ไหล ถือว่าไหลแรงอยู่ครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปเบิ่งไอ้ หมู่บ้านของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ว่าระดับน้ำมัน ขึ้นสูงส่ำใด อ่านี่ก็คือเป็นระดับของแม่น้ำโขงที่มองไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คือสปป.ลาว อ่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเป็นเมืองอะไรนะฮะ แต่ถ้าอยู่ตรงข้ามกับอำเภอธาตุพนมก็จะเป็นเมือง เมืองหนองบกนะฮะ อันนี้คือระดับแม่น้ำโขงบน ริมตลิ่งของสปป.ลาวนะครับ ในเขตอำเภอธาตุพนมนะฮะ บ้านนาทาม วันนี้แดดแรงมาก แดดแรงมากครับวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับ ซึ่ง ยังทำไม่เสร็จนะครับ รู้สึกว่าหลายปีแล้วนะฮะ สะพานตรงนี้ ตรงจุดนี้เป็นบ้านนาทาม ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนมนะครับ ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังมี มรสุมมีพายุจะเข้ามาอีก ระดับของแม่น้ำโขงอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ หรือว่ามันก็เป็นผลกระทบจาก เขื่อนที่ประเทศจีนด้วย โอเคครับ นี่คือภาพรวมระดับแม่น้ำโขงที่บ้านนาทาม ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ